คุณเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าหากเราสตาร์ทรถยนต์ทิ้งไว้แล้วก็นอนหลับภายในเป็นเวลานานๆเนี่ยจะอันตรายถึงชีวิตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยไปกับ Mefong Channel กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดมากๆนะฮะหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็อยากจะพูดในหัวข้อเรื่องของ หากเราสตาร์ทรถยนต์ทิ้งไว้แล้วก็นอนหลับภายในเนี่ยนะมันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เราจะมา เคลียร์ทุกประเด็นนะครับในเรื่องนี้กันนะครับผมโอเคสำหรับใครที่กำลังดูคลิปของผมอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ Mefong Channel ด้วยนะครับเพื่อนของคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆครับผมไปชมคลิปกันเลยดีกว่า คุณอาจจะเคยสังเกตเห็นว่ามีในหลายๆข่าวที่ถูกประกาศออกมาเวลาที่ มีคนนอนหลับในรถแล้วเสียชีวิตเนี่ยอย่างข่าวล่าสุดก็คือมีแม่ลูกคู่หนึ่งเนี่ย สตาร์ทรถทิ้งไว้เปิดแอร์อย่างดีเลยแล้วก็นอนในรถเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะซึ่งแพทย์ก็สันนิษฐานออกมาแล้วว่าเป็นเพราะแก๊สชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์มากๆนะครับไอ้เจ้าสารตัวนี้ก็คือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับซึ่งเป็นแก๊สที่มีเขาเรียกว่าเป็นเพชฌฆาตแบบเงียบเลยนะครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะเวลาเราหายใจเข้าไปเราจะไม่รู้สึกตัวนะฮะ ก็สำหรับไอ้เจ้าแก๊สตัวนี้เนี่ยหลายคนก็ยังเข้าใจผิดอีกว่ามันมาจากการใช้รถที่เติมพลังเชื้อเพลิงจากแก๊สหรือเปล่า เอ็น จี วี หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันมาจากระบบท่อไอเสียของรถนั่นเองนั่นก็หมายความว่าในรถทุกๆคันเนี่ยจะปล่อยแก๊ส ตัวนี้ออกมานะฮะซึ่งแก๊สตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเบากว่าอากาศนะเวลาที่มันถูก ผลิตออกมาแล้วมันจะถูกดันขึ้นด้านบนนะเพราะฉะนั้นในรถที่ถูกจอดแบบนิ่งๆแล้วสตาร์ทรถไว้เนี่ย มันจะ ดันแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นเข้ามาภายในรถนะฮะ ก็ทำให้คนที่อยู่ด้านในสูดรับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วหลายคนก็สงสัยอีกว่าแล้วทำไมขณะที่เราขับรถอยู่เราถึงไม่ได้รับแก๊สเจ้าตัวนี้นะฮะนั่นก็เพราะว่า ทุกครั้งที่รถเคลื่อนที่ไปเนี่ยนะฮะ มันไม่มีโอกาสที่จะให้แก๊สเนี่ยเข้าไปในรถได้เพราะฉะนั้นคุณหลับในรถเนี่ยจึงไม่เป็นอันตรายสักเท่าไหร่นะฮะแล้วรถเนี่ยมันไม่สามารถกันแก๊สตัวนี้ได้เลยเหรอนะครับอาจจะมีบางคนถามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบางบางคันก็สามารถป้องกันได้นะครับแต่บางคันเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้เหมือนกันเพราะเวลาที่คุณขับไปในสถานที่ที่มันส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยคุณจะได้กลิ่นเหม็นเข้ามาในรถเนี่ยนั่นแสดงว่ารถของคุณเนี่ยไม่สามารถป้องกันเจ้าก๊าซตัวนี้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งความอันตรายของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะครับหากคุณสูดไปเป็นเวลานานๆ นะครับผมก็เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นตรงนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปของ Mefong Channel อยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เหลืออีกไม่กี่ sub เท่านั้นจะถึงพันไอ้สามพัน subscribe แล้วนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ให้กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Mefong Channel ด้วยนะครับ ให้มันถึง สามพัน sub นาทีของผมรอคอยไว้อย่างยาวนานนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ